สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมช่องพชรมงคลเก้า ในคลิปนี้ทางช่องพชรมงคลเก้า จะขอนำเสนอเรื่องราวของหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด หินพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นี้ มีแหล่งกำเนิดในบริเวณเทือกเขาหินอันสลับซับซ้อนในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีลักษณะเป็นก้อนกลมมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเท่ากำปั้นไข่ไก่ไข่จิ้งจก และเล็กไปจนถึงขนาดไข่ของปลาดุก หินดังกล่าวนี้ จะซ่อนตัวโดยการฝังตัวอยู่ในแท่งหิน ซึ่งแท่งหินเหล่านี้จะทำหน้าที่คล้ายฝัก และมีหินพระธาตุเหล่านี้อยู่ภายใน บางคนอาจจะเรียกหินพระธาตุเหล่านี้ว่าพระธาตุไข่ในหิน หินพระธาตุเขาสามร้อยยอด เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นที่นิยมในหมู่ของคนชอบของแปลกและพวกเครื่องรางของขลังมานานกว่า สี่สิบ ปี โดยนำมาจำหน่ายในรูปแบบของการแกะเป็นพระ และรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีผู้รู้ทั้งหลายกล่าวกันว่า พระธาตุที่พบในหินนั้น เป็นพระธาตุปัจเจกพระพุทธเจ้า รวมถึงพระธาตุของสาวกรูปอื่นๆรวมอยู่ด้วย ในแผ่นหินหนึ่งแผ่นอาจจะเป็นที่รวมของพระธาตุหลายชนิด ที่มีอานุภาพครอบจักรวาล เป็นมงคลสูงสุด ที่ใครได้ครอบครองก็นับได้ว่าโชคดีมหาศาล เคยมีคนนำหินพระธาตุที่แกะเป็นพระพิมพ์สมเด็จ และนำไปให้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสก ปรากฏว่าเมื่อถึงพิธีปลุกเสก หลังจากนั่งปลกแล้วก็ถึงขั้นตอนการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ลงบนพระเครื่อง เมื่อมาถึงรังบรรจุหินพระธาตุท่านก็ชะงัก ไม่ประพรมน้ำมนต์เหมือนรังอื่นๆที่ผ่านมา ญาติโยมจึงถามว่าทำไมท่านถึงไม่ประพรมน้ำมนต์ที่รังนี้ ท่านบอกว่า ท่านบารมีไม่ถึง เพราะพระที่แกะจากหินชนิดนี้ มีพลังอิทธิญาณสูงส่งในตัว ไม่จำเป็นต้องปลุกเสก นับว่าเป็นของกายสิทธิ์ที่ดีอยู่แล้ว และพระชุดนี้ก็ได้นำไปให้หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปลุกเสกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็รับการยืนยันแบบเดียวกับหลวงพ่อคูณครับ อำนาจของหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดนั้น มีมากมายเหลือขนานับ พอสรุปได้เป็นเก้าประการดังนี้ครับ หนึ่ง ดีทางร่มเย็นเป็นสุข บังเกิดความสงบเย็นใจแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ สอง ช่วยในการเจริญสมาธิภาวนา เรียกว่าเจริญในธรรม สาม เป็นเมตตามหานิยม ทำให้ผู้พบเห็นเกิดความรักใคร่อยากช่วยเหลือ แต่ไม่เด่นทางเสน่หาหรือชู้สาวครับ สี่ ดีทางคุ้มครองและแคล้วคลาด จากอุบัติเหตุ สามารถรอดตัวได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์สุ่มเสี่ยง และยังดีทางคงกระพันชาตรี แม้เจอสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็สามารถคุ้มครองผู้บูชาได้ ห้า ดีทางโชคลาภ หินพระธาตุเขาสามยอดนี้จะเป็นสื่อนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หากผู้บูชามันนำเอาหินชนิดนี้มาสวดมนต์ภาวนา และนำมาพกพาติดตัวเสมอๆ มักจะได้โชคได้ลาภไม่ขาดเลยครับ หก ช่วยให้สุขภาพพลานามัยดีสมบูรณ์ เนื่องจากหินพระธาตุเป็นหินที่สะสมปราณ ฟ้าดิน พระอาทิตย์ พระจันทร์ ขุนเขา และทะเลมานับหมื่นนับแสนปี จึงทำให้มีพลังชีวิตแห่งจักรวาลอยู่ภายในอย่างสูงส่ง ทำให้ผู้ที่พกพาหินนี้หรือมีหินพระธาตุอยู่ใกล้ๆ ย่อมเป็นผู้ได้รับกระแสพลังปราณอันลี้ลับ พลอยทำให้สุขภาพสมบูรณ์ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บอายุยืนนาน เจ็ด ดีทางเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด เมื่อนำมาเจียแล้วจะมีลักษณะคล้ายพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ทรงกลด อันเป็นมงคลลักษณะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ที่จะนำพาความรุ่งเรือง ความสำเร็จมาสู่ผู้บูชา เป็นพลังลี้ลับที่จะคอยผลักดันและนำพาชีวิตของคนผู้นั้น ไปสู่ความเจริญในหน้าที่การงาน จนประสบความสำเร็จ แปด หินพระธาตุเขาสามร้อยยอด เป็นหินแห่งญาณทัศนะ หมายถึงผู้ที่พกพาหินนี้ จะบังเกิดญาณอย่างรู้ที่พิเศษกว่าคนทั่วไป สามารถรู้เหตุดีเหตุร้ายล่วงหน้า เนื่องจากกระแสญาณของผู้วิเศษหรือเซียนที่รักษาหินนั้น จะคอยสื่อญาณอย่างรู้หรือที่เรียกว่าเทพสังหรณ์ให้กับผู้นั้น จึงนับเป็นคุณวิเศษอันลี้ลับของหินพระธาตุที่ผู้บูชาจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง เก้า ช่วยค้ำคูณดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ คนที่ดวงชะตาไม่ดีหรือปีชง หากได้หินพระธาตุเขาสามร้อยยอดมาบูชาไว้ จะช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านไม่ให้ตกต่ำลงไป จากหนักก็ให้เป็นเบา สามารถรอดพ้นหรือผ่อนปรนจากภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ข้อควรปฏิบัติในการบูชาหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด หนึ่ง จงเชื่อมั่นในพุทธคุณของหินพระธาตุ อย่าคิดลองของ สอง ไม่ทุบหรือทำลายหินพระธาตุ แต่สามารถนำมาแกะเป็นวัตถุมงคลได้ สาม ต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลธรรมอันดี และหมั่นสวดภาวนา ด้วยพระคาถาดังนี้ คาถาปัจเจกพระพุทธเจ้า ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระหิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ครับสำหรับเรื่องราวของหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเพียงความเชื่อ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องพชรมงคลเก้า ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ดูแลชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้านล่างคลิป และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด การรับชมคลิปใหม่ๆครับ และหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามข้อมูลที่ลงไว้ด้านล่างคลิป ขอบคุณครับ